สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้อันนี้ที่เขาบอก มีเซอร์ไพรส์รอติดตาม เมื่อนี้ละพี่น้อง ที่ว่าน้องมานะมีเซอร์ไพรส์แต่แม่แม่ๆที่เบิ่งไลฟ์สดก็ฮู้ไปแล้ว แต่ส่วนแม่แม่ๆที่บ่ได้เบิ่งไลฟ์สดก็รอติดตามกัน
มึงเบิ่งเดี๋ยว เบิ่งเบิ่ง
เผื่อแม่แม่ๆคนไหนยังไม่ได้ดูไลฟ์สด ก็ติดตาม
ไหนบ่
รอลุ้นพี่น้องสิมาทันบ่บุ
สีมาบูแปด
เพราะว่า เพื่อนกะอัน ร้องเสร็จแล้วก็ลงลงก็น่าจะไป
หา
หาครูไก่ก่อน
ไกลก่อน
หาครูไก่ของไอไอก่อนให้ซุเพิ่นถ่ายคลิปก่อนจังซี้นะแล้วก็จั่งย่างมานี่
อีกแปดนาทีค่ะ ครบสอง
<laughs>
เอา
เดี๋ยวเขากลับมานั่งคุยนั่งอันนี้ค่ะ
โอ้หัว
อาพอยก็กำลังเฮ็ด มาลัย
ทำให้ได้แบบนี้เด้อมื้อนี้เด้อต้องขอโทษขออภัย
ทำไมทำแบบนี้คะ
มันมีเนาะ
ไม่เนี่ยทำไมทำอย่างนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
มันต้องเอาหัวตัวนี้มาติดตัวนี้ แล้วก็มันจะเอียงเอียงเอียงไปเรื่อยๆ
ไม่อยากเอียง หรอ
ฮะ ทำแบบนี้มันก็อย่างนี้ไง ก็ปงงเป็นหมิ่ง ไม่เป็นไรก็เอาเทปใส่มาติดตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องติดปล่อยเลย
เออแล้วแต่ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่เนาะพี่น้อง ก็เรียงงาม
ก็ได้หรอ ก็รู้ที่มันเป็น ที่อยากคิดว่าที่อยาก
อันนี้ถ้าตามตามหลักอ่ะ อันนี้มันจะมาอยู่เหนือตัวนี้ใช่ไหม สองตัวนี้มันจะได้ติดกัน ไม่ไม่กระสีมาเป็นหูระวังนี่
ก็เอาติดไง
มันมาติดมันก็เป็นอย่างสี
เอาเป็นแบบนี้
เออตามนั้น อันนี้ เฮ็ดอัน มาลัยไลฟ์สดจากแม่แม่เขาจะ แม่แม่เพิ่นว่าให้เอาขึ้น เอาขึ้นให้น้อง เอาของให้น้องตอน ดาวรุ่ง ดาวรุ่งของใส่ชุดใหม่ แต่ว่า งานมื้อนี้น่ะนะเพิ่นอ่า เอาแนวกั้นใต้เวทีอะจ้ะ แคทบ่บ่สามารถที่จะลอดออกไปของให้น้องได้ แล้วเวลามันมันมันกระชั้นชิดอ่ะ มันมันเร็ว มันก็เลยบ่ทัน แต่ว่าไปยืมไปยืมไอ้ที่ของคอพี่ออดแล้ว แต่ว่าพี่ออดยุ่งอยู่ตอนนั้น แล้วน้องก็สิขึ้นพอดี ก็เลยได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งข้างเวที แม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งข้างเวที พี่น้องก็รอติดตามชม คลิปช่องอามานะ มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเก้าโมงเช้าจ้ะ อะไร อะไร อะไร
แต่บ่อ้วนบ่ค่อยเว้าได้มื้อนั้น
บ่ค่อยบ่ค่อยเว้าชื่อช่องเจ้าของเลย
การเป็นบ่อ้วนเว้ารู้ได้มื้อนี้
มันเป็นมันเป็นแบบ มันเป็น กะจังว่าเนาะตะกี้ก็บ่เว้าเนาะเธอเนาะตะกี้บ่เว้า แต่ว่า
แต่เขาเว้า
แต่ว่ามันก็ต้องหัด มันหัดแล้วเราถ่ายไปซุมื้อซุมื้อมันก็สิชินปากเราแม่นบ่พี่น้อง
เขาคือบ่ชินเนาะก็เลยบ่เว้า
มันสิชินปากเรา แล้วเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆคำเว้าไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนแคทสิบ่ค่อยอย่างที่พี่น้องเห็นแคทอัดคลิปมาแคทสิบ่ค่อยแนะนำช่องเจ้าของเลย เพราะว่าหยังเรายังอยากอายปากเราอยู่จั่งซี้นะมีแต่อาบอยเพิ่นแนะนำต่อไปนี้ก็สิพยายามแนะนำช่องเจ้าของก่อนสิเปิดคลิปก็สิแนะนำ
ค่ะ เดี๋ยวมาสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะคะเด้อ
ค่อยๆ ก็ค่อยๆปรับค่อยๆก็จั่งว่าแหละมันก็เรียนรู้ไปทีละน้อยเนาะพี่น้อง
คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาเลยพัฒนาไป
พุ่งพุ่งได้อยู่ติดตามจะร้อย
เหรอ
เพราะว่าแม่แม่
จียังอยู่มาสามร้อย
พันถึงพันไป
พี่มันคือได้หกร้อยหนึ่งแล้วเป็นยังอยู่ยัง
น่ะเห็นไหม
มันถ่ออีหลีเลยเธอถ่อค่ะ
ไม่ท้อแหละค่อยๆทำไป
จิ๋วหลิวไหม
เขาเป็นคนทำเองไงเธอก็ไม่ต้องมาบอก
บ่นเลยมันท้อนะทำกินแล้วไม่มีใครดูเฮ็ดปกซะสวยบ่มีใครเบิ่ง
อ่ะเดือนไอเดือนนี้ไอเดือนนี้คู่กับเดือนนี้เหรอ
ใช่
เดือนเดือนนี้คู่กับเดือนนี้
ไม
เดือนนี้คู่กับเดือนนี้
่ ใช่กุมภาก็คู่กับกุมภาต่างหาก
ไม่ นี่ไงมันไม่ถึงร้อยไง ก็เดือนนี้ เดือนนี้ก็คู่กับเดือนนี้
เดือนนี้คู่กับเดือนนี้แล้วก็เดือนนี้คู่กับเดือนนี้
ฮะ
กุมภาคู่กับมกราคู่กับกุมภา
ไม่ใช่ธันวากับมกราเหรอ
โอ้มกราเขาได้ไปแล้วไงไม่รู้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 มันได้ให้มาเท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละใช่ไหมมกราได้ไปยังยัง
เดือนที่แล้วก็ตัวนี้ เดือน เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วคู่กับตัวนี้ เดือนที่แล้ว โอ้ไม่รู้งง
เอองงไหมล่ะ
งงงง
ก็มันมันของเขามันมันไม่ได้เป็นเดือนไงมันไม่ครบไง
แล้วพี่น้อง
ฉันสิว่าท่อบอก
กะสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกับฝากพี่น้องไปเบิ่งช่องพระพลอยน้อยให้เพิ่นนำเด้อพี่น้อง
เขาสิว่า
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยลงคลิปแต่ว่าช่วงนี้ก็สิทยอยลงพี่น้องให้มันได้จักมื้อละสองสามคลิป
เขาลง story เขาเขาอัปเดตอยู่ story อะโพสต์ก็ได้
สตอรี่มันก็แค่นั้นแหละ มันไม่ได้คลิป
มันก็เป็นมันเหมือนเดิมช่องมันก็ยังเคลื่อนไหวไง
เคลื่อนไหวอยู่
จะบอก
เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเอาเงินเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเอาเคลื่อนไหว
story ก็ได้ตังค์เขาได้มาสองเหรียญ
ถ่ายแต่สตอรี่เอาเด้อค่ะเดือนหนึงได้พอเช้าเหรียญอยู่บ่
เอาไปคืนน้อง
เอาสันละพี่น้องแล้ว น้องมานะคือสียังบ่มามาสิครบแปดนาทีก่อน เดี๋ยวเฮาสิปิดไว้ก่อนถ่ายให้น้องมานะมาเฮาจะเปิดต่อกัน แล้วพี่น้อง
บอลไม่ใส่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เห็นปะล่ะอ๋อคือว่าเห็นหัว
ไม่ได้ถ่ายรูปสุดนี้อยู่
โอ้ สมา สมาหัดอีกจริง
เข้มขนาด
สมาหัดอีกจริง
อยู่หน้าเวทีเข้มเข้มแต่ว่าเสียดายว่าจะไปออกไปทางนอกบ่ได้
มันงามบ่สุดนี้
มันเข้มมันงามอยู่มันเข้ม
มันขึ้นไฟ
มันเข้มบัดต้นน้ำบัดออกหวานได้บ่ดิ
บอ ตัวไหนให้ชุดนี้อย่าง
เอาของผู้ชายเนาะ
ไม่ ชุดปกตินั่นแหละ แต่แบบว่าไอ้ต้นน้ำแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวบอกแบบออกหวานๆอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มขัด
โอ้ย
เข็มขัดคือว่า
ก็หอยไว้สวยๆ
พี่น้องเห็นอยู่พี่น้องเข็มขัดนักร้อง
เข็มขัดคือว่า
ตั้งศิลา ศิลปินเฮา
เข็มขัดนักร้องพี่น้อง
คนมีเงินก็ใส่กัน
แม่แม่ก็ที่พากันหัวเข็มขัดมืออื่นเสา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข็มขัดลูกไส้
ไม่ค่อยนะ
วันที่ดีวันที่ดีพ่อแม่แม่มาหากันที่ซื้อเข็มขัดมาให้ลูกไส้เด้อบัดนี้ แม่เบิ่งเด้
ขอบคุณแม่นาฏด้วยนะคะสำหรับน้ำหอมนะคะแล้วก็อีกกล่องหนึ่ง
ใครนะ
โอ้ยน้ำ
แม่นาฏแม่นาฏ
แม่นา
เป็นน้ำหอมที่อยากได้เลยนะ
แล้วก็อีก น้ำหอมอีกกล่องหนึ่งนะคะแล้วอีกกล่องหนึ่งอยู่กับครูปอนะครับอีกกล่องหนึ่งมันเป็นมันเป็นอันอีกอันหนึ่งนะผมไม่ได้ใส่กินนั่นนะครับ ครูปอเพิ่นมาพอดีพอดีมีอย่างให้เพิ่นบ่เลยเอาไปให้เพิ่นนำจากแม่นาฏเพิ่นเลยว่าจังสี่ขอบคุณแม่นาฏด้วยนะครับนี่ กินที่น้องมานะชัยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อบ่ได้ว่าเนาะแม่เพราะว่า ให้คุณครูกล่องหนึ่ง
ปันคูใส่
ปันครูใส่ครูเพิ่นเว้าหยอกว่าอุ้ยแบ่งแน่กันเลยเอาแบ่งให้เพิ่น
เฮ้ยแบง
เพราะเฮาก็มีมีมีไว้
มะนาว
อันนี้อะไรอ่านได้ยัง
เก็บอยู่ อ่านแล้วอ่านแล้วนี่ กำลังใจมานะน้อยคนเก่ง
เออ
รักตลอดไปเฮงเฮงปังปังมีแต่คนรักแม่นาฏ
แมนอยู่บ่อ่านมึงดู
เขียนว่านาฏซื่อเขียนว่านาฏซื่อนี่
แม่นาด แม่แม่นาด
แมนอยู่บ่แคปเจอ
เป็นความสุขความหักเล็กๆนะครับแม่มอบความ ของขวัญเล็กๆเล็กน้อยน้อยๆให้
มีไห้บ่มีไห้ว่าจะทักทายกันค่ะ
มีให้บ่มีให้ก็ดีใจครับสิเป็นมูลค่าหน่อยหรือมูลค่าหลายก็มี มันก็มี
คุณค่ะ
คุณค่าต่อใจนะครับแม่ครับวันมื้อนี้ก็แบ่งให้ให้ครูปอนำ
น้ำหอมมันเปิด
แม่คือสิดีใจเนาะขอบคุณหลายๆนะครับแม่แล้วก็น้ำหอมที่แม่ๆหลายๆคนเอามาให้ผมผมไม่ได้ใส่แต่ว่าผมเอาไปเก็บไว้เฮือนนะครับผมผมบ่ค่อยได้ใส่ผมเป็นคนสะสมน้ำหอม
บางอันก็บางอันก็เก็บไว้คือจังอยู่เฮือนเฮาจังซี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ลักอันนี้ก็ให้ให้ให้พ่อให้อาใส่เนาะเพราะว่ามันเป็นของดีที่แม่
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้
พออาบ่มีบ่ขอเอาให้ใส่
น้ำหอม มันเหมือนแบบ มันเหมือนกับแม่แม่ เอฟ ซี หูนะว่าอหย่างมันคือปมด้อยของเฮา
พี่ยัง
เสื้อบ่ว่าผมบ่ค่อยฉีดน้ำหอมได้ตั้งแต่น้อยๆเป็นหยังหูบ่ผมบ่มีเงินซื้อบ่อีหลีนะครับ ซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ว่าเงินส่วนนั้นเราสามารถเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้
บ่ได้เจียดออกไปในแนวจังซี่
บ่ได้เจอออกไปจังซั่นจั่งซี้นะครับ
เอาเอา
ขอบคุณ
ง่ายๆก็คือเอาไปเฮ็ดแนวที่มัน คันกลัว
แมนครับง่ายๆคือเอาไปเฮ็ดเนี่ยสำคัญกว่า พี่น้องคือแบบ มั่นใจเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีพี่น้องเอามาสมทบทำมาอะไรให้ผมน่ะ
ตะกี้นะพี่น้องไปรับจ้างมาได้มือละร้อยหรือร้อยห้าสิบน้ำโคกนี่ต้องมาขออาอาได้คนละห้าบาทเจ็ดบาทแปดบาทร่วมกันให้ได้สิบห้าบาท
คือ ก็คืออันนี้หมด ขอผมสิบ่ใส่เงินเจ้าของเด็ดขาดผมจะเก็บอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผม
สะสมไป
ผมผมจะท่องคำนี้ไว้ตลอดเลยว่า ความจนมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
และคำเว้าที่เพิ่นเว้าเด้มีเงินเศษบ่จักเจ็ดบาท <laughs> มีเงินเศษบ่จักสิบห้าบาท
สำหรับผมผมท่องปฏิญาณตั้งแต่น้อยๆเลยว่า ความจนผมมันเป็น ความจนเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก พอเราไม่มีก็มีใครไม่มาหาเรา พอเรามีก็ เริ่มมีแหละเริ่ม
พอ พอบ่มีบ่มีใครเห็นหัวบ่คำเขาว่า
ขอบคุณแม่นาด้วยนะครับ
มีเงินเรียกพี่เรียกอะไรมีเงินเรียก มีทองเรียกพี่บอกอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้คำคมเขาว่าอะไร
ผม
ว่าเขาซื้อสวนแหละ
หาบ่มีเงินบ่ส่งฮอดเฮาซุมื้อนี้เสียเสียอุ้ยเสียหยังยังบ่ได้รวยอยู่
เสียงค่ะแลนกอดเอากอดเอาบ่
เสียขาด กอดเอากอดเอาอยู่บางคนเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคยไหวบ่เคยหอมกับไหวกับหอม
ติด
อันนี้ก็ว่าซอ อันนี้ก็ว่าซอย
มันเป็นมันเป็นธรรมดาของของมนุษย์
ถ้าเป็น
เฮา
ธรรมดาสัจธรรมนะ
เอาสันละพี่น้องให้เบิ่งสุดใหม่สุดเสื้อไผ่นี่แหละที่ว่า คลิปหน้าเฮาก็พ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอลงกันไว้แค่นี้ขอบคุณจ้า
ขอบคุณและสวัสดีครับ